มินเหรอ
อย่าปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยพิงไอ้สัตว์
ได้หมดแต่เห็นคุยวันนั้นไปคุยกับพี่มินอยู่พี่มินบอกว่ารอว่าง
ใครไอเฮียมูมิน
ต้มอะไรเงี้ย
มึงต้องอยู่กับพวกกูจนกว่ามึงจะตายถาวรชีวิตจริงอ่ะ
ลุงจะเอาไง
ก็แยกกันไอ้สัตว์
ไอ้พวกต้มจืดที่ลุงพูดไว้กลาง story อะ
ยังไงไอ้ต้มจืดเราต้องต้องตัดออกว่ะเพราะว่าบางทีเราไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
จืดอยู่ไม่ จืดมาคุยดิ
ค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอา
จืดเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค
เอาคนอื่นก่อน
แค่นี้ก่อน
เอาให้มันอยู่เต็มก่อน
โอเคได้
ไอ้โฟโต้มึงจำรถมึงได้ไหม
ว่าไง
เอ่ออาร์พีเขาบอกเรื่องบัตรประกันนะครับเขารอ
อะไรไม่รู้อะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูไปให้
กูก็จำไม่ได้
เป็นรถ
โอ้โหไอ้เหี้ยหายเกือบสิบแล้วเนี่ย
พี่พิง
เดี๋ยวว่ามันมีเซ็ตคนทำงานอีกนี่หว่า หน้าต้องเขารอลุงมาไอ้เนี่ย
ส่วนในคนมีลูกนี้น่าจะไม่มีปัญหานะเอาจริงๆอ่ะมึงต้องหาวิธีไว้กูกูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเลี้ยงลูกตอนเล่นเกมมาก่อนอ่ะมึงต้องหาวิธีได้มีวิธีอยู่แล้ว
แต่เวลาลูกมันชอบร้องผมจะไล่มันไปดูตลอด
เออมึงก็ไปดูลูก
ลุงยังไหมครับเขาแวะมา
มึงเป็นหมันในเตย
ลูกร้องก็ไปดูถ้ามึงมึงเลี้ยงลูกมึงเลี้ยงดีๆนะไม่ใช่แบบว่าลูกร้องให้ดูมือถือครับดูเด็ดขาดนะเออ
กี่เดือนปักวันนี้
ไม่แปดเดือนเดี๋ยวพอผ่านไปสักสองเดือนมันก็สบายแล้วไปประมาณผ่านไปสักขวบขวบครึ่งเงี้ยก็เริ่มสบายแล้วแรกๆเหนื่อยหน่อยหลังๆสบาย
ขวบหนึ่งก็หากินเองได้แล้วเดี๋ยวก็ไปทำกับพงกับข้าวกินเองได้แล้วปัก
สุวัสด์มีไหมนี่มีเพื่อนไหมนี่สุวัสด์
ส่วนไอ้เนี่ยไอ้คนที่เข้าแก๊งใหม่มึงเอา
ฮะสวัสดี
มีพี่แต่ต้องไปถามก่อนเพราะเขาเล่นอยู่ที่กันอยู่อะพี่ตอนนี้
ไม่ไม่เอา
อันนี้
ไอ้นี่ละ
แล้วพี่ไม่มีเหรอพี่
ไปบอกเวทอะ
พี่จะมีใครอีก
ตัวออกเลยนี่ว่า มันทำชุดไว้รอเลยนี่ว่า
เวทครับผมมีคนครับพี่
ใครอะพี่
แก๊งเราพักสล็อต
เป็น
แก้มขอตังค์หน่อย
ตั้งหนึ่งของเก้า
มี
ผมจะไปตี
เอาอาวุธก่อนไหมครับ
เหลือแสน
ให้ผมบอกอาวุธก่อนไหม
ได้ครับ
ผมจะทำกระสุน
มีไม้บวกแปดปืนบวกหกสนับบวกสี่กำลังขึ้นบวกห้ามี dagger ครับ
กูกู
แล้วไม่ต้องเอาลุงอาคมเข้าไปแหละ
กูถืออยู่สิบล้านตอนเนี้ย
ผมถือ
เออแป๊บนึงโอ้กูจะแยกสมองไม่ทันละ
ไม่มีเงินแก๊งสักบาทเลย
หกเก้าสี่ผมถือมา
เงินแก๊งกู
เล่นเป็นไหมครับ เล่นเป็นไหมครับ
เป็นครับเป็นครับ
เงินแก๊งติดลบ
ตัวไฟ เอ็ม ที ซี ครับพี่
เป๋าหกห้าห้า
ไอพัดมึงลองไหมสุวัสด์
พี่ test เลยเดี๋ยว
กูอีกแล้วเหรอ
ไอ้ตอนนี้ไอ้
ได้หมดอยู่แล้ว
สงครามครั้งนี้เราโดนแบนไปกี่คนวะไอ้แป๊บ
โดนแบนกี่คนใช่ไหมครับเรียวเน
ได้ครับพี่เดี๋ยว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 รอเขาลุงเขาเคลียร์คนจริงจังก่อนก็ได้พี่แล้วก็เอามา
ไอ้จูดัสอยู่ใช่ปะ
จูน่าอยู่ครับจริงอยู่หกห้า
ไอ้ชิโร่
ลงเรื่องอะไรรถลงครับ
เอาไปใช้ไปก่อนก็ได้ กูยังไม่มาวันนี้ เดี๋ยวมาน่าจะวันพรุ่งนี้อะ
ไอ้เป๊ปไปเอาห้าแสนจากไอ้โจดาด้วยนะ
ลุง
พี่รู้ไหมปัญหาของนักรบคืออะไรรู้ไหม
มี
ไปฟาร์มใช่ไหม
ไม่ปัญหาของนักรบคือไม่มีอาวุธ
เนี่ยมีแค่สองตัวนะ
อะไร
คือแบบศูนย์เลยเหรอ
ไม่ใครจะเอาหมัดไฟป่ะมันอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยมันเป็นของ
คือแบบศูนย์เลยเหรอแฟง
ใช่
ไม่ของใครอะ
ใคร
ใช้อยู่
กูขอแล้วก็ขอทราบชื่อดิ
ไม่แล้วพวกเพื่อนเวทอ่ะ
ใครผมไม่มีเพื่อน เพื่อนผมไหนอ่ะ
เอากูได้
ผมถามพวก
ไม่พวกอะไรอะ
น้องๆ
มันมันเล่นอยู่อีกทีอ่ะ
เอาไปดิเรียกอะไรเฟิร์สอ่ะ
เอามาเดี๋ยวกูช่วยมามีกี่คนนะ
อุ้ย
นั่น
แป๊บนึงนะ
ระดับรถรถเช่าตั้งสี่สิบห้าสิบคันนะพี่จิ๋วว่า
เดี๋ยวกูขึ้นเบื้องต้นให้ก่อน ฉลามไม้อ่ะ
ได้เนิร์ดอ่ะ
แต่มันต้องมาฟาร์มด้วยนะเว้ยเฮียไม่ใช่ว่ากูคนเดียวกูไม่ไหวนะกูบอกก่อนนะ
ไม่ แต่ถ้าฟอร์มมันเหมือนผมพี่ก็ยอมรับได้ไหมพี่จิ๋ว
โอ้ยมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามันมันก็ต้องให้เวลาแบบว่าเปี้ยงเดียวห้าสิบล้านเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่พอมันกับพี่มันเงินหมุนไงนะเวทใช่ปะ
เดี๋ยวผมจะเป็นอีกแรงก็แล้วกัน
ทีละสิบล้านสิบล้านเงี้ยยังพอไปนไปได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เอาฝีมือดีๆนะไอ้เวส
ครับลุงครับ
เอาที่ว่าคิดว่ามันผ่านเกณฑ์ที่อยู่กับพวกมึงได้อะลองเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการรับคนเข้าแก๊งบ้างก็คือต้องผ่านพวกมึงอะถ้าผ่านกูน่าจะปัญญาอ่อนตัว
แล้วแล้วลุงจะพักถึงวันไหนครับ
แต่วันพรุ่งนี้มาแล้ว
โอเคครับลุง
เออเอ้ยอ๋อ พี่พี่ตอเขาเขาเออเออพี่เวทพี่พี่ตอเขาจะพาอันนี้เขา
ไม่มันเอา
อะไรอยู่นานเปล่า
ไม่ได้อยู่กับเรา
เออเห็นไหมล่ะ
ไม่ได้ดิ
เออ
มึงนี่พูดไม่คิดเลยเนี่ย
ขอโทษครับ
ดูออร่าดิเขาจับอะ
ไอ้ปืนเป็นไร
ลุงลุงครับ พี่ก๊อตเล่าให้ฟังมีคนไม่หลุดถามว่าไอไอไอลุงแม็กขับรถอะไรไม่รู้อะ
ใช่ครับลุง เอาไงดี
ไม่มันค้าง
วันนี้วันนี้กระดาษกลางพี่อย่างปั่นอะไมมันค้างมันพูดคนเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
ถามไอ้บ๊อบเลยใน stream ไอ้บ๊อบก็ได้ยิน
วีโต้
มันบอกว่ามีเงินสอง M ป่ะน้อง พี่ขอซื้อหน่อย
เสือ
วีเตอร์
แล้วมันก็ถามว่าอะไรนะแล้วมันก็ถามว่าอะไร
บอกว่าไอ้ไอ้รถอะไร Fast and Furious ที่
รถรถอะไรที่มันเหมือน Fast and Furious นะ
เออที่แบบที่อะไรนะที่แม็กมันขับอะไร
แต่คนดูว่าแม่แก๊งเราเนี่ย ผมว่าขาดอยู่หนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งเสียงดังเนี่ยวะ
พิงก็แอบได้ยินอยู่
สิ่งที่ผมต้องการในไฟท์ที่สุดตอนเนี้ย
พูดอยู่กระดาษกลาง
ตามคนกลับมาได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งพักกันไอ้เหี้ยกี่วันแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวบ้างขอข้าวหน่อยดิ
นานจัด
ไม่พี่เป็ดอ่ะมันใช่แต่มันไม่พอยุคเนี้ย ยุคนี้นี่เสียงในไฟโดนกบแบบเดียวเลย
เอ้ยเบสวันมันว่าเขาจะจ่ายค่าหัววันไหนค่าหวยวันไหนนะ
กด ticket ไปดิ
ตินมาตินเพจของเสียยังมาติน
เนี่ย
เออไอ้เหี้ยเรื่องหวยนี่กูยังหาไม่หายเลยไอ้เหี้ยกูเนี่ย ปรมาจารย์เรื่องหวยนะ ไอ้เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ใช่ไหมกูขับรถ ไปตอนกลางคืนแล้วกูเจอรถกระบะขับผ่านเปิดไฟสูงไม่รู้ไฟสูงไฟต่ำนะแต่แม่งแสบตามากแล้วตากูวิ้งเลยตากูมัวจัดแล้วทีนี้กูกระพริบตาใช่ปะแล้วกูเห็นเลขอ่ะเห็นเลขมันมันเหมือนลางๆอ่ะกูเห็นเลขสี่เว้ย กูเห็นเลขสี่ รู้แล้วว่าเป็นเลขสี่เห็นชัดเลยคือเลขสี่เมียกูก็พยายาม บอกกูอ่ะให้ดูอีกเลขนึงให้กูอ่ะ ให้ดูอีกเลขนึงอ่ะแล้วกูก็ต้องพยายามหลับตาเพื่อดูนึกภาพว่าขับรถอยู่ให้กูหลับตาดูเลขอ่ะไอ้เหี้ย ถามตลอดทางจนถึงบ้านอ่ะกูก็เลย ตอบไปว่ามั่วอ่ะสี่สี่สัตว์โดนแดกเรียบแต่ออกสี่นะ แล้วกูบอกเมียกูแล้วให้ซื้อสี่หนึ่งจนถึงสี่เก้าไปเลยไม่เชื่อกูถ้าซื้อเนี่ยได้ตังค์แล้ว เหี้ยจะได้
เอ้ยสุวัสด์ไอ้ไทก้าฟอร์มมันยังดีอยู่วะ
โหไม่ได้เจอเป็นปีแล้วพี่ ยังไม่รู้เลยว่าอยู่อยู่หรือเปล่า
เพื่อนดูดูแชทหน่อยคนนี้
มาละ
เอ้ยไออองฟองมันกดไลค์เว้ยไออองฟองมันกดไลค์เนี่ยสุวัสด์
พี่ถามดิ
เออถามแล้วถามแล้วเรา
ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งรำกันใจเย็น ไม่รู้รำเรื่องอะไรกันเนี่ย ใจเย็นพี่
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนเนี่ยบ๊อบ
อยู่บ้าน
เฮียโฟโต้นี่ก็พักนี้ก็เงียบไปเกิน ไอ้ตี
ไม่พี่
มึงทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ท
มึงฟาร์มได้วันเท่าไหร่
ำวันละเกือบล้านอ่ะ
มึงเป็นประโยชน์บ้างไหมในไฟเนี่ย
เป็นเป็นดี
เป็นไหน
เป็นเสียง
เสียงอะไร
พูดไม่หยุดไง
มีจริงอะมึงต้องมึงเสียงดังให้กูหน่อยได้ไหม
ได้
บูทไมค์เต็มบบได้ไหม
อ่าถ้าพี่ขอผมก็จัดให้อ่ะก็เลยไอ้บาร์บีคิวเนี่ยผมแค้นด้วย
แต่มึง แต่มึงห้ามหยุดนะเสียงมึงห้ามหยุดโอเคไหมเนี่ย
โอเค ถ้าเสียงผมตัดแปลว่าผมตาย
มึงมึงเล่นมีดหรือเล่นไม้กูลืมละ
ในไฟเหรอในไฟผมเล่นมีดอ่ะ
มีดมีดอะไรปากหลามไม่ควายตัวโดนด่าเลย
เบส
วิทย์เป็นไหน
เนี่ย
ไม่ไปขึ้นไอ้นี่มาเดกเกอร์อ่ะ
นี่ก็เดี๋ยวกำลังไปขึ้นเนี่ยผมไปขึ้นไม้บวกห้าอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยส่งมึงนี่ไอ้นี่จัดเลยว่ะตัวฟรีไหมเนี่ยกูว่าส่งมึงตัวฟรีเนี่ย
ไม่ฟรีครับไฮไลท์มีให้เห็นเท่านั้นแหละ
เออกูกูรอดูอยู่ก็แล้วกัน
โอเค
นี่นี่ถามเซิร์ฟนี่ถามเอ้ยเวทนี่
มึงอยากได้สมบัติสอนอไหม
พี่พี่พี่ไป test คนนั้นก่อนก็ได้นะ
เวท
ฮะว่าไงพี่บ๊อบ
มึงอยากได้สมบัติสอนอสักคนไหม
คนหนึ่งไหม
ใคร
สมบัติสอนออุ้มตึงๆอ่ะบุดด้าน้องพี่เอง
แต่กูเรียก
ที่แม่งจับกูบ่อย
เบสวันเบสวัน
ทรงเดียวกับพี่เมลอนเหรอใช่ไหมทรงทรงเดียวกันไหม
เออทรงทรงเดียวกันอะ
ตัว
กูรำ
ไอ้ที่มันขับล้อฟ้าที่มันขับล้อฟ้า
น่ารำคาญอะตำรวจล้อฟ้า
สีฟ้าเออ
มันมันน่ารำคาญ
รู้แล้วว่าเอาใครเข้าแก๊งดีจ่าแรปคนนี้เลย
ไม่ได้ ใครจะคุมสอนออะไร
เดี๋ยวสนอยุบเดี๋ยวสนอยุบ
เจ๊งเนี่ยสนอจริงเลย
มันขับพอได้อาวุธอะ
เออ
มันต้องรอดูตอนเขาจะเอาคนออกอีกทีอะ
อยู่ยันตีสาม
ไม่มาหรอก
หนึ่งนะเบอร์มันเบอร์เฮียแล้ววะ
พี่ไม่ไป test ดูก่อนเหรอว่าว่าไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวดิ
ให้มันมาช่วยอุ้มอีกสักคน
เอารายชื่อไว้ก่อนดิ list ไว้ก่อนรอเขาจะคัดคนจริงๆพรุ่งนี้อ่ะน่าจะพรุ่งเนี้ยเขาจะคัดคนออกอ่ะ
ให้แม่งมาช่วย
หนึ่งหกหกศูนย์เจ็ดก็
ให้ให้แม่งมาช่วยอุ้มสักคนก็ยังดีมึง list มันไว้ก่อนบุดด้า
ก็มาดูอีกทีนึงไอ้เหี้ยต้องเสนอชื่อ
เออ
กูก็เฉยๆนะแล้วแต่มึงอะ
สรุปคือเราจะว่างเราจะว่างแค่สองนะเว้ยอันนี้คือยังไม่ได้เอาลุงอาคมเข้านะเราจะว่างแค่สองโดยที่ยังไม่ได้เอาลุงอาคมเข้าเลยนะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เลยเอาของพี่เปาออกไปเลย
โอเค
เคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลยเคลียร์ให้ชัดเจนไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะเคลียร์ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับว่า
ไม่ไม่ก็เคลียร์วันนี้ไปเลยมึงจะเคลียร์วันพรุ่งนี้ทำไมเราก็เคลียร์วันนี้ไปเลยทำอะไรก็วันนี้ไปเลยวันพรุ่งนี้ทำไม
ผมมีแนะนำเนี่ยไอ้สมบัติสอนอคนหนึ่ง
ใครวะ
ไอ้บุดด้า
เห็นมันไฟผมมาเห็นมันไฟผมมา
ใครวะ
ไอ้ตำรวจล้อฟ้า
เออน่าสนใจเป็นในสอนอให้เวทคัทให้เวทคัทมาให้เวทคัทมาก็เคลียร์ไปเลยสามสล็อตวันนี้ก็จะมีแก๊ปออกเอ่อพี่เปาออกก็จะ
ตรวจหัวยังไงอ่ะพี่
ไอเวฟเคลียร์เลยไปไปเคลียร์เลย
อ่ะได้ครับ
แล้วก็ที่เหลือไอเวฟมึงเอาเข้าเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอพรุ่งนี้
ได้
รอลำควยปัญญาอ่อน
ขอปีศาจ
ก็ไปส่งที
นะ
ซี หน่อย
ไม่เอาปีโป้
กูจะไปจ่ายตังค์ทีซี
เอาสักคันเนี่ยสักคันครับ
แท็กสรุปมึงโดนแบนไหมเนี่ย
ปัดสุวัสด์
เออไอ้เหี้ยแท็กสนุกโดนแบนเลยอะมึงเป็นมรดกไอ้เหี้ยแท็กไว้ก่อนไอ้สัตว์
ว่าไงพี่ ได้ยิน
ไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนครับ
แล้วมึงไปโดนได้ไง
เอาไงต่อดีสุวัสด์พี่ก็ปวดหัว พี่พูดตรงๆพี่ไม่อยากเป็นเลยอะไอ้พวกอย่างเงี้ย
เขาบอกผมค่ายี่สิบเจ็ดตัว
ผมก็ไม่ค่อยชอบ
เออไอ้เหี้ยมันบัฟชิบหายเลยนะตอน
ไอเวทไม่เอาไม่เอาไม่เอาปีศาจสามอาทิตย์แรกนะ
ตอนตีกับแม่งอ่ะมันบัฟมึงชิบหายเลยอ่ะ
ตอนผมอยู่ไม่เห็นมันถามหาเลยอ่ะ
เออตอนตอนมึงไม่อยู่มาถามหามึงรัวๆเลย
เนี่ยผมจะช่วยหาเนี่ยพี่เวทแต่พี่เป็นคน test ได้ไหม
อะไรก็มึงมีมึงกับไอ้พัดเนี่ยแล้วมันยังต้องกูอีกเหรอ
ผมไหวทุกคน
ทำกงทำเกาะอะไร
เอาเอางั้นเอางี้เอาเอาสุภัสเป็น
ไอ้เหี้ย
เอาสุภัสเป็นมาตรฐาน
ของ
ทั้ง
พี่ไม่เอาคำว่ามาตรฐานไม่เอา
ทั้งไม้ เอา
แต่ test แต่ test ให้ได้
คนอื่นดิไอ้เหี้ยคนอื่นของหมดอะ
งั้นมึงงั้นมึง test งั้นมึงก็ไป test ไอ้คนนั้นก่อนแล้วก็
เอามาดิ
ถ้ามันไม่ผ่านเราก็จะได้เตรียมคนไว้เพราะว่ามันเป็นพวกน้องๆหมดเลย ถ้าจะไปนัดมันแล้วก็ปล่อยมันไอ้นี่เดี๋ยวมัน
ครับ
มันมันไอ้นี่
ทำไมวะกิน
อีกหนึ่ง
คนของแท็กอะ
เฮ้ย
ค่อยว่ากันมันมันมัน
แท็กแท็กเรียกคน
ค่อยว่ากันอันนี้เรื่องไร้สาระกิน
นั้นมาดิ
ครับพี่แฟรงค์เดี๋ยวผมเรียกมาให้เลยครับ
เพราะว่ามันมันมัน
อย่าเรียกพี่
หกโมงไม่กี่วันหรอกเชื่อกูดิอันนี้อันนี้มันสองสองเว้ยเราเรามันมันไม่เหมือนหนึ่ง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 เราไม่เคยมีปัญหา
อย่าเรียกพี่
เพราะว่าอันนี้มึงสองสองอย่าลืมว่าเราต้องแบกเลสด้วย เราต้องมาไวด้วยแต่ถึงหนึ่งไม่มีปัญหาที่อะไรหรอกเรามีบ้านเราออกบ้านไม่กล้ามาหม่งบ้านเราหรอกมันไม่เหมือนกันเว้ยคือตอนอยู่กับเลสอะคือคนเลสอะบางทีอะเรากูว่าเรามั่นใจว่าคนเราแม่งมากันสามห้าบวกเว้ยเข้าใจปะแต่คนเลสคือเขาน่าจะคุยยากอยู่คิดว่าไม่มีปัญหาหรอกค่อยว่ากันของมึงอะ
โอเคครับ
เย้ไม่ได้ออก
ใครวะปีศาจ
เอาผมเพิ่งได้
สุภัสทำอะไรสุภัส
อะไรนะพี่ ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่
แล้วมันคอมแรงไหมฮะ
ใครพี่
ไอคนที่มึงเอามาเนี่ยไง
น่าจะแรงพี่ขับขับเบนซ์อะ
แล้วแล้วมีเวลาไหม
ยี่สิบสี่
ไปหามาเลย
ใครนี่ขับเบนซ์เนี่ย
มึง ตัว
ไอ้ไอ้
มีมึงไอ้พัดไอ้แฟงอะไปหามา
ไอ้ไอ้ไทม์
เอา
ครับลุงครับ
เทพเข้ามาหน่อยดิแบบ
ใช่เหรอพี่ทามจะมา
รู้มองโปรออกอะเดี๋ยวนี้โปรแม่งระบาดไอ้เหี้ย
แต่ แต่แต่พวกเทพมันชอบไม่มีอาวุธเดี๋ยวครับลุง
ก็ไปหามาค่อยว่ากันก็ได้เรื่องอาวุธอะขอให้มันเก่งจริงแล้วอยู่กับเราได้ตลอดอะเรื่องอาวุธไม่มีปัญหาหรอก
โอเคครับ ไออองฟองเนี่ยยังไงเนี่ยส่งไลฟ์มาเนี่ยไออองฟองเนี่ยเหมือนมีใจอะเนี่ย
ไม่ต้องมึงไม่ต้องสนเรื่องของมากนะเว้ยของที่มันอยู่กับเราจริงๆอ่ะของแม่งไว้ที่หลังได้ขึ้นไม้ขึ้นอะไรขึ้นวอลแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วขอให้มันอยู่อ่ะฟาร์มอ่ะ
ไอเวท
เอาแกมาแกไอ้ปืนมาฮะ
มึงกด ticket ยัง
ticket ขึ้นรางวัลอะ
ไม่เขาบอกนายกเรียกตัวเนี่ยตอนทุ่มหนึ่ง
โดนอะไรอีกอะกูอะ
เอ้ยอะไรเนี่ย พี่มาดีพี่ไปไหน